ท่านกรรมการและพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทุกท่านครับ วันนี้ผมได้นำเจ้าโชคมงคลครับมาโชว์ให้พี่น้องได้ชมตัวจริงหลังจากที่ไม่ได้ไปสนามประมาณ4 ปีแล้วครับ แล้วก็ โชคมงคลนะครับ เป็นควายพ่อพันธุ์ที่ประกวดได้แชมป์เยอะที่สุดในประเทศไทยครับ 22 สนาม มีลำตัวที่ยาวแล้วก็มัด กล้ามท้ายที่ดีครับ กรรมการเคยบอกว่าตัวนี้ หาท้ายตัดยากครับ เป็นลูกพ่อกล้วยหนองบัว ชมพูกับแม่แพนเค้กครับ ผสมจริงครั้งละ 10,000 บาทครับ น้ำเชื้อชุดละ 5,000 ครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะสำหรับตัวนี้ครับ
อ้าวโชคมงคลนะครับโชคมงคลก็เป็นลูกของกล้วยนะลูกของกล้วยหนองบัว ส่วนสายกล้วยหนองบัวนะครับพี่น้องก็ในส่วนพ่อของกล้วยหนองบัวเนี่ย ก็เป็นชื่อลุ่งนะครับผมเอามาจากสว่างอารมณ์นะครับตอนนั้นส่วนแม่นะครับส่วนแม่ก็เป็นแม่งามเป็นแม่งามแม่งามก็เป็นลูกของไอ้ทองทองเนี่ยคือตัวแรกที่ผมไปเอานำเข้ามาจากบ้านลุงติ๊กนะครับซึ่งไอ้ทองเนี่ยก็เป็นลูกของเจ้าหมูกระโต๊ดนะเป็นน้องของแม่บัวงอนยักษ์ใหญ่บ้านลุงติ๊กนะครับอันนี้คือต้นสายของไอ้กล้วยหนองบัวไอ้เจ้าโชคมงคลครับอาจารย์
โอเคครับสุดยอดครับท่านครับ โอ้โหเติมคุณค่าด้านพันธุกรรมไปเยอะเลยนะ เดี๋ยวนะ สลบแป๊บครับ
ก้องสยามนะครับสังกัดเบญจมาศฟาร์มควายงามนะครับก้องสยามเป็นลูกแก้วฟ้านะครับ
หันหน้าไปทางกล้องด้วยฮะเสียครับ
ก้องสยามเป็นลูกแก้วฟ้านะครับก้องสยามน้ำเชื้อหลอดละ500นะครับชุด 5,012 หลอดนะครับ ผสมจริงครั้งละ 5,000 นะครับรับประกัน3 ครั้งครับ ที่ตั้งฟาร์มนะครับบ้านโพนครับตำบลโพนทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับผม เบอร์โทรติดต่อครับ 0651174825 ครับผมขอบคุณครับ
ลองฮะเพิ่มหน่อยฮะสายของแก้วฟ้ายังไงครับ
ครับแก้วฟ้านะครับแก้วฟ้าเนี่ยต้นสายนั่นก็คือแม่ของก็คือแม่ฝ้ายนะครับแม่ฝ้ายเนี่ยเป็นควาย ใช้งานควายดั้งเดิมนะควายใช้งานดั้งเดิมของเหล่าทิศมาศอยู่อำเภอหนองฉางนะครับส่วนพ่อก็คือเป็นพญาหงส์ พญาหงส์ก็เป็นลูกของแม่หงส์แม่หงส์ก็เป็นลูกของเจ้าดาวไทยดาวใหญ่ต้นสายของดาวซีพี ส่วนพ่อของพญาหงส์นั่นคือชื่อไอ้แอร์ยายถมไอ้แอร์ยายถมเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกของไอ้หมูกำนันโป๊ที่ใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับใหญ่กว่าไอ้แฝดใหญ่กว่าไอ้แอร์ที่เป็นพ่อของ อะไรนะดาวดอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นสายของแก้วฟ้านะครับตัวของพญาหงส์เนี่ยจึงเกิดจากสายแม่ที่เป็นสายดาวซีพีซึ่งมีความโดดเด่นทั้งความสูงความใหญ่ความยาวส่วนพ่อก็เป็นไอ้แอร์ยายถมเนี่ยซึ่งเป็นลูกไอ้หมูกำนันโป๊ยักษ์ใหญ่นั่นถือว่าเป็นลูกไอ้หมูที่ใหญ่ที่สุดนะครับในส่วนของพ่อของพญาหงส์ครับอาจารย์
โอ้โหครับสุดยอดมากนี่คือสายนี้ครับขอเสียงปรบมือ
ของแสงอุทัยแล้วก็ทองคำนะครับก็วันนี้ที่เรามาเนี่ยอันดับแรกคือก็ ช่วงสงกรานต์ก็เพื่อพี่น้องชาวกาฬสินธุ์แล้วก็ที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คือที่มีส่วนบทบาทในสำคัญคือ น้องบอยสบอยแพรวาฟาร์มนะเพราะว่า เรา มีสัมพันธ์ที่ดีกับน้องบอยนะครับว่าไปที่ไหนเราก็จะช่วยเหลือกันนะครับก็อยู่ไกลแค่ไหนเราก็จะมาครับวันนี้ก็ขออนุญาต present นะฮะสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ เบื้องต้นเลยนะครับก็ present ท่านที่อยู่บนหลังควายเจ้าดาวสยามกันนะครับนี่คือท่านปลัดหนึ่งนะครับก็ท่านก็เป็น ครับ นะครับท่านก็เป็นท่านที่ชื่นชอบการประกวดควายครับวันนี้ใจก็นำควายมาประกวดด้วยแล้วก็วันนี้ให้เกียรติขี่เจ้าดาวสยามนะครับดาวสยามนะครับก็เป็นลูกของทองคำนะครับทองคำก็อยู่ที่บิ๊กโลควายนาคาเฟ่แล้วก็เป็นหลานของแสงอุทัยนะครับก็เป็นการมาโชว์ถ่ายทอดการถ่ายทอดพันธุกรรมตั้งแต่แสงอุทัยมาสู่ เสียทองคำแล้วก็มาสู่เจ้าดาวสยามซึ่งเจ้าดาวสยามก็ได้นำผลงานของลูกๆของดาวสยามซึ่งเป็นชุดชั้นเหลนของแสงอุทัยให้เห็นอีกว่าการถ่ายทอดลูกนะฮะตั้งแต่เจ้าศรีสยามเจ้าหยกสยามให้เกษตรกรเห็นว่าเกิดกับแม่ที่ ปานกลางระดับเล็กระดับใหญ่แล้วก็มีพันธุกรรมมาให้โชว์ครับส่วนน้ำเชื้อของเจ้าดาวสยามนะฮะก็จะอยู่ในราคาที่ ก็อยู่ในราคาที่ไม่ได้แพงมากเกษตรกรก็เข้าถึงได้อยู่ในราคาที่
ลุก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  สร้างเด้นี่
หลักร้อย500 บาทแต่สามารถถ่ายทอดลูกออกมาให้เป็นความหวังของเกษตรกรได้อย่างที่ ผมจะจำคำของท่านรองเอนกนะครับบอกว่า พ่อพันธุ์เนี่ยต่อให้จะหล่อแค่ไหนจะได้แชมป์มาขนาดไหนกี่สนามก็แล้วแต่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เกษตรกรจะต้องจดจำคือการถ่ายทอดลูกของพ่อพันธุ์นั้นๆนะครับ
ไข่ใหญ่มากเลยอะ
ส่วนนิสัยนะครับนิสัยก็ของเจ้าดาวสยามเนี่ย จะเหมือนพ่อและปู่เขานะฮะสายแสนอุทัยทองคำเนี่ยจะเป็นควายที่มีนิสัยที่เชื่องนะฮะไม่มีความดุอะไรนะครับก็อย่างที่เราให้เห็นว่าขนาดท่านเราหนึ่งนะครับไม่ได้อยู่กับเจ้าดาวสยามทุกวันแต่สามารถขี่ได้นิ่งทั้งขี่ทั้งนอนครับก็ฝาก เจ้าดาวสยามนะฮะของค่ายคุณแพทคนควายควายติดต่อได้ที่เพจของคุณแพทแล้วก็เบอร์โทรนะครับก็ผมก็ขออนุญาต present ประมาณนี้ก็ขอเจ้านายเสริมนิดนึงครับ
ครับในส่วนของดาวสยามนะครับ ดาวสยามก็เป็นความลงตัวของพันธุกรรมนะครับพันธุกรรมระหว่างสายทองสุขนะสายทองสุขกับสายดาวอุทัยหรือว่าดาวซีพีนะครับต้นสายเลยนะครับต้นสายเลยเนี่ย พ่อของดาวสยามคือเจ้าทองคำก็เป็นสายดาวบวกแสนอุทัยนะครับแสนอุทัยก็เป็นความแสนอุทัยพ่อของแสนอุทัยชื่อก้าวเป็นควายเก่าผมนะเป็นลูกทองสุขลูกแท้ๆของทองสุขเลยนะครับชื่อก้าว ก้าวเนี่ยไปผสมกับแม่สวยซึ่งเป็นลูกของเจ้าดาวใหญ่พ่อของดาวทีพีอีกทีนึงครับก็เลยมากลายเป็นแสนอุทัยแสนอุทัยก็ผสมต่อมาจนกระทั่งเป็นทองคำแล้วก็เป็นดาวสยามในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นดาวสยามจึงมีความลงตัวนะครับของ สายทองสุขกับสายดาวทีพีหรือดาวอุทัยนั่นเองครับ
ต้องบอกว่าลงตัวเหลือเกินนะฮะทั้งโครงสร้าง ทั้งความงาม ผิวพรรณมาครบ นี่คือสายดาวสยามครับ ไม่ใช่สวยแค่ควายนะฮะดูฮะ ถ้าตัดที่ประหลัดหนึ่งออกนี่แบบสวยยกทีมเลย นี่ประหลัดหนึ่งออกครับ
พอมาเล่นน้ำสงกรานต์นะ
เชิญครับผม
ปะแป้งมาแล้วครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับดาวสยามและทีมงานครับ
ครับขอบคุณมากครับ
รวมทั้งหมวดยุทธด้วยนะฮะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับพี่
เป็น ลูกชายแม่ก้านแก้วครับก้านแก้วนี่เป็นลูกสาวนิวไทยแล้วก็ พ่อพายแก้วครับ สำหรับไปงามนี่ประจำการที่นงทรัพย์ฟาร์มนะครับที่กาฬสินธุ์ครับอำเภอเมือง ค่าผสม 3,500 บาทครับ ต่อท้องนะครับ น้ำเชื้อชุดหนึ่ง15 หลอด 3,500 ครับ ราคาเกษตรกรนะครับ
ครับเดี๋ยวให้ พี่เอกเสริม
เราลอง เพิ่มตัวนี้ฮะ
นิดนึงครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกของพายแก้วนะครับพายแก้วก็เป็นลูกของ แสนอุทัยอีกทีนะครับก็เป็น เหล่าทองสุขควายยักษ์และเป็นเหล่าเผือกของตะบะซึ่งเป็นเจ้าของแสนอุทัยก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับเสือเบิร์ดและก็พอย้ายไปอยู่ควายงามคาเฟ่ครับ
นะครับนี่คือพลายแก้วครับอยู่กาฬสินธุ์
หอยแก้วนะครับอยู่กาฬสินธุ์สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากปรับโครงสร้างโดยไม่ต้องสนใจเรื่องสีเผือกแล้วเอามาโครงสร้างใหญ่ก่อนตัวนี้คือทางเลือกทางหนึ่งนะครับค่าผสมก็ไม่แพงครับ 3,500 บาทนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าพายงามด้วยครับ
ตัวนี้ชื่อปังสยามครับเป็นลูกของป๋าปังแปดริ้วนะครับแม่วาสนา ของเสียต่อเฮงมีฟาร์มเขาใหญ่ครับ ปัจจุบันประจำการอยู่ที่เปี่ยมชัยฟาร์มครับ น้ำเชื้อชุดละ 1,000 บาท 12 หลอดครับ ผสมจริง 5,000 บาทครับ แล้วก็แชมป์ ล่าสุดนะครับแกรนด์แชมป์อยู่ที่
งานสาไครหนองคาย
ใช่ครับใช่ครับงานสาไคหนองคายครับ
เนี่ยพออาเซลไปก็เลยพูดต่อไม่ได้ท่านรองเพิ่มอะไรเล็กน้อยครับ
ครับเอาปังสยามปังสยามเป็นลูกของป๋าปังนะครับ ปังป๋าปังหรือปังแปดริ้วนะฮะปังแปดริ้วก็เป็นลูกของเจ้าทองสุขควายยักษ์เลยเมื่อก่อนเจ้าทองสุขควายยักษ์เนี่ยประจำการอยู่ที่คอกผมนะครับแล้วก็มีผมเอาแม่ไม้งามไอ้แม่งาม ชื่อแม่งามนะครับแม่งามผสมกับเจ้าทองสุขก็เป็นเจ้าปังแปดริ้วนะครับจุดเด่นของปังแปดริ้วก็จะได้ผิวสีเหลืองๆนะครับจากสายแม่งาม จุดเด่นที่ชัดเจนของปังแปดริ้วอย่างในเรื่องของอกกว้างครับหน้าอกจะกว้างและเต็มสวยงามแล้วก็อัณฑะใหญ่อาจารย์ครับแข็งแรงนะครับนี่คือน้องหนังปังแปดริ้วส่วนของญาติของปังนะครับน้องสาวของปัง
ครับ
ซึ่งเป็นแม่ทองลุงศรีอดีตราชินีสนามเลยนะครับแล้วก็งามตาก็ค่อยได้แกนแชมป์เพราะฉะนั้นน้องสาวในส่วนของน้องสาวป๋าปังทั้งสองตัวก็ได้แกรนแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับก็เป็นถือว่าสายประกวดอยู่
ครับ ครับใช่ครับ โอเคครับนี่คือเติมเรื่องพันธุกรรมไปเต็มเปี่ยมเลยนะโอ้โหสุดยอดพันธุกรรมนะ ขอเสียงปรบมือให้ปังสยามครับพี่น้องครับ
หายขอเป็นเจ้าภาพดีกว่าครับ
เอาละฮะเอาว่ากันไป นะครับ เพราะว่าหนุ่มๆกาฬสินธุ์เนี่ยมาเฝ้ารอดูค่ายเป้อย่างเดียวเลย
ตกลงดูควายหรือดูคนครับอาจารย์
นะฮะ ดูควายครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าบ้านค่ายเป้ตัวนี้ดังมากอาจารย์
ดังครับ
โอ้โหไลค์ยอดคนดูติดตามหลายล้าน
ครับ ใช่ครับ
หลายล้าน
แล้วดูฮะดูคนจูงนะฮะ
บล็อกเดียวกันเลย
วัดเดียวกันเลย
น่ารักน่ารักทั้งหมดครับน่ารักทั้งหมดครับน้องๆน่ารักหมด
ครับผม
ค่ายนี้คืองามทั้งคนงามทั้งควาย
อ๋อ
ครับ
แม้ท่านกล้าที่จะชมอย่างนี้ผมก็ไม่กล้าจะชมต่อแล้วล่ะ เรียนเชิญครับ
เจ้าของพูดก่อนเนี่ย
เขาอยากได้ยินเสียงใสๆหน้าเจ๋วๆอย่างนี้นะเอาพูดเองเลย มาค่ายเป้มาฮะมาเลยครับ นี่แหละฮะนี่แหละครับขวัญใจชาวกาฬสินธุ์เลยล่ะครับค่ายนี้
เดี๋ยว แต่ละตัวเดี๋ยวเติมให้
ค่ะ ค่ะวันนี้พ่อพันธุ์ของเรามี3ตัวนะคะจากบ้านค่ายเป้ควายไทยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้รองอเนกเป็นผู้บรรยาย
เอายังฮะเอาแนะนำก่อนนะฮะยังไม่อนุญาตเพราะว่าแค่เสียงคนก็อยากฟังแล้ว
อย่างน้อยแนะนำชื่อควายหน่อยครับ
เอา ว่าอย่าเพิ่ง
ค่ะ ของเราตัวนี้ก็คือเจ้า
ทำไม เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขออนุญาตนะครับค่ายเป้ทำไมชอบซื้อแต่พ่อพันธุ์ยังครับ
ทองสุข
ที่สองครับ
แม่พันธุ์ก็มีค่ะเรายังไม่ได้เปิดตัวนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ ก็ตัวนี้ของเราก็คือเจ้าทองสุขนะคะแชมป์ควายยักษ์จากงานอุทัยค่ะแล้วก็มีเจ้าพงเพชรค่ะ แล้วก็มีเจ้ายอดรักค่ะ มี3ตัวนะคะพ่อพันธุ์ค่ายของเรา
เอาละฮะตอนนี้ต้องรบกวนท่านรอง
ค่ะเชิญรองอเนกรบกวน แนะนำแต่ละตัวให้เราด้วยนะคะ
อธิบายแต่ละตัวฮะที่มาครับเชิญครับ
ของเจ้าทองสุขนะครับทองสุขเนี่ยก็ เป็นลูกของโชคกระบี่นะครับลูกของโชคกระบี่กับแม่ผมจำไม่ได้อยู่ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มเสียเชษครับของฟาร์มในหัวเชษที่กระบี่นะครับ เจ้าทองสุขเป็นโชคของบีเนี่ยโชคกระบี่เนี่ยก็อย่างที่บอกว่า เป็นลูกของสายพ่อคือโชคชลบุรีนะครับเป็นเอาเป็นว่าในชลบุรีเนี่ยผมย่ำเดินย่ำในเขตชลบุรีเพื่อตามหาควายชลบุรีที่ถูกใจเนี่ยเกือบ10
กล้องกล้อง
ปีนะครับเกือบ10 ปีแล้วผมก็ไปเจอโชคชลบุรีซึ่งมีลักษณะของรูปทรงที่
กล้อง
อาจจะไม่เหมือนกับทางชลบุรีนะครับชลบุรีจะตัวตรงๆยาวๆแต่โชคชลบุรีเนี่ยที่ผมเอามาเพราะว่าเขามีเขาที่กลางดีแล้วก็มีความลำตัวที่ลึกและผิวสวย ก็เลยเอาโชคชลบุรีมานะครับโชคชลบุรีพอมาผสมกับแม่บุญรวยควายยักษ์เราเจ้าหมูกำนันโป๊ตนะครับก็มาแปลกลายเป็นโชคกระบี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวทองสุขนะครับก็ตัวนี้ถือว่าเป็นควาย two in one แล้วกัน two in one นะครับเพราะว่ามีทั้งความสวยงามทองสุขก็เคยได้แกรนด์แชมป์มาจากนะก็แชมป์ได้แกรนด์แชมป์มาหลายสนาม
ครับ ที่งานชาติ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ของป้าพันปีป้าพันปีใช่ไหม
ครับ
ก็แม่เขายักษ์ใหญ่มากนะ
ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายเผือกดาวรุ่งนะครับควายเผือกดาวรุ่งซึ่งอายุ
เจ้ายอดรักนะครับผมอยู่บ้านเป้ควายไทยครับ
3 ปีเศษแต่ว่าใหญ่โตมโหฬารมากนะครับทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับก็ดูโครงสร้างตัวนี้คือผมเคยเห็นครั้งแรกที่การประกวดควายที่งานบึงสัมพันธ์
ครับ
ก็เห็นว่าในอายุเวทเดียวกันมันเขาเหนือกว่าทุกตัวในเรื่องของโครงสร้าง
ของสร้างใหญ่
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตำนานในเรื่องของควายเผือกยักษ์
ครับ
นะครับซึ่งจะตามรุ่นพี่ไปครับก็จุดเด่นก็เรื่องของความสูงความยาวและเหลี่ยมลำตัวที่ดีตอนนี้คือเพิ่งย้ายค่ายมาก็ยังไม่เต็มสมบูรณ์
นี่คือ ครับ
รออีกสักครู่ผมว่าไม่เกิน 3-6 เดือนข้างหน้าตัวนี้จะเป็นเผือกยักษ์ประดับเมืองไทยในอนาคตครับอาจารย์
ระดับแถวหน้าเลยนะกำลังลุ้นว่าจะเทียบชั้น โต้พระนครหรือไม่รอลุ้นดูนะฮะ
ครับ
ตัวนี้แหละครับ เอาละฮะ
แต่ผมจำไม่ได้ครับแต่จำได้ว่าเป็นลูกทองสุขตอนนั้นทองสุขเพิ่งย้ายค่ายมาใหม่ๆก็เลยไปผสมให้นะครับตอนนี้ก็อายุน่าจะ1 ปีนิดๆนะครับ ก็เพิ่งย้ายค่ายมาน่าจะซื้อกัน ยังไม่ถึงเดือนเนาะครับตอนนี้ด้วยค่าตัว 150,000 บาทนะครับ ราคามิตรภาพเนาะพอรู้จักกันนะครับชื่ออะไรครับตัวนี้ สมหวังเนาะ อ๋อตัวผู้นะครับผมก็จำไม่ได้เป็นตัวผู้นะครับเจ้าสมหวังนะครับก็ จะเป็นอนาคตควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าสมหวังจากแบงค์ร้อยฟาร์มนะครับ